อันนี้อะไรนะพ่อ
ผักกาด
อันนี้ผักกาดเหรอ
เหลืองแล้วมั้ง
อันนี้ผักบุ้ง ต้นนี้อะพ่อ
อุ้ย
นี่คะน้า
นี่คะน้า อันนู้นอะกวางตุ้งเหรอ
นี่ผักกาด กวางตุ้ง ฮ่องเต้ฮ่องเต้
อ๋อ
พี่พ่อแทงมาจะมาไล่แล้ว
อันนี้มะเขือใช่ไหมพ่อ
มะเขือ
ไม่ใช่มะเขือเทศนะพ่อเนาะ
พี่พอดู ทำไมฮะ
ไม่รู้ใช่ไหม
มันคือเรื่องของข้าวหอม ดูอาม่าแม่ทำไมอ่ะ พี่พอดูอาม่าแม่ทำไม มาค่ะ มาค่ะ
หืม
ตอนพรโกรธ อันอาม่าแมวว่า นพรโกรธอันอาม่าแมวแล้วนพรก็เอารองเท้าโยนใส่หัวอาม่าแมวและหนูก็ร้องไห้
อ๋อ อ๋อ
อ้าวเหรอ
ใครร้องไห้นะ อาม่าแมวร้องไห้
โกรธเรื่องอะไรอะลูก
ไม่ได้ กดเรื่องนพรโยนรองเท้าใส่หัวอาม่าแมว
เหรอ แล้วน้องพอดโกรธอาม่าแมวเรื่องอะไรลูก หืม
กดอาม่าแมว เรื่อง กระดาษรถไฟ ที่บ้านเซกูของหนูค่ะ
อ๋อ
แล้วอาม่า
ค่ะ
มวย ก็ หลอกเล่นงานกับนพรนะแต่นพรก็โกรธน่ะ
อ๋อ อืม
มาค่ะตอนหนูอยู่บ้านเซกูแล้วหนู ก็ กินกล้วยบีบี้อ่ะ หนูกินกล้วย
อืม
บีบี้อร่อยมากเลยอ่ะอาม่าแม่ป้อนอ่ะ
กล้วยเล็กเหรอ อ๋อ
และหนู มาหนูอยากกินกล้วย และหนูก็กินส้มด้วย มาหนูอยากกินกล้วยมาค่ะและหนู ก็กินส้มหนึ่งชิ้น
อืม
หนูกินส้มกับกล้วย
แล้วน้อง
มาหนูชอบกินกล้วย
อ้าวแล้วไปขอโทษอาม่าแมวหรือยังลูก
ยัง
ไม่ได้นะ ทำแบบนั้นไม่ได้นะเข้าใจไหมเนี่ย เป็นอาม่าแมวเป็นผู้ใหญ่นะตัวเองเป็นเด็กนะ
หนูสงสารอาม่าแม่หนูก็เลยร้องไห้
ใช่อาม่าแมวไม่ได้ทำอะไรผิด
หนูร้องไห้ดังเลยมันได้ยินไหมอ่ะ
ไม่ควรไปโกรธอาม่าเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับไม่ใช่ความผิดอาม่านะเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมเนี่ย เดี๋ยวอาม่าเสียใจนะเข้าใจไหม
มาม่า
ถ้าอาม่าเสียใจทำยังไงลูกหืม
หนูจะกินกล้วย อยากกิน
วันหลังจะทำอีกไหมบอกมาก่อน ไปขอโทษอาม่าแมวหรือยัง
ยัง
หืม ยังไม่ขอโทษอาม่าแมว ไม่ดีนะอย่างเงี้ย ต้องไปขอโทษอาม่าแมวด้วยนะ รู้หรือปะ ไปเดินไปขอโทษอาม่าเลยปะ เดินไปขอโทษอาม่าก่อน โอเคไหมครับ
หนูกลัวหนูเหนื่อย
ไม่ต้องมาอ้างเลย ไม่น่ารักแบบเนี้ย เข้าใจเลยปะเข้าใจไหมเนี่ย วันหลังจะทำไหมครับ
มาม่า หนูอยากกินกล้วย